อืมหยอกกันให้หยัง นั่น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 เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็ ห้องอีก สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กะผ่านมาทางนี้เนาะค่ะเห็นดอกแคล้นค่ะทางมานะก็เลยสิพาพี่น้องเก็บ ดอกแคไปกินกันค่ะแต่บ่ได้เฮ็ดกินให้เบิ่งดอกเด้อค่ะแวะเก็บซื่อๆพี่น้องสองต้นค่ะพุ่นน่ะสองโพนค่ะพุ่นน่ะขาวๆทั้งพุ่นน่ะค่ะ โอ้อันไก่โพดพี่น้องพุ่นพุ่นต้นพุ่นนะคะเห็นว่าขาวๆ อันนี้อีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ <coughs> ดอกแคร่วงแล้วไปวันนี้นะเขาสิไปเก็บค่ะ เออหยอกกันที่หยังมา ม่วนแม่จะเก็บดอกแคบ้างลูก ดอกแคนาตัวค่ะ ดอกแคนาดอกแคป่าเกิดเองตามธรรมชาติเลยเด้อค่ะบ้านสมอง ดอกแคงามๆเลยหอมหอมตัวค่ะ ต้องเก็บดอกแคนี่ต้องเก็บยามมื้อเช้าเด้อค่ะถ้าปล่อยให้สวยแล้วดอกเพิ่นก็สิเหี่ยวแต่มื้อนี้โชคดีน้อยนึงอากาศเย็นสบายดีค่ะ แดดบดบ่ฮ้อน ถ้าอากาศร้อนนี่ดอกแคนี่เหี่ยวไปเลยเด้อค่ะเวลาเอาไปเฮ็ดกินมันก็สิบ่แซ่บพี่น้อง เก็บดอกแคต้องเก็บยามมื้อเช้าเด้อค่ะ เก็บตอนเช้าๆ เก็บสวยบ่ได้ดอกแคเหี่ยวก็สิเหี่ยวแบบนี้ละค่ะนี่ ลักษณะเหี่ยวแบบนี้เลยค่ะ โอ้ งาม นี่ งามค่ะ โอ้ เก็บเฟียง อันนี้ดอกอันเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะนี่ นี่ นี่ลักษณะดอกแคค่ะ นี่สมองให้เบิ่งลักษณะไกลๆดอกแคนี่งามเด้อค่ะดอกแคนี่ เบิ่งดีๆงามเด้อ เกิดเองตามธรรมชาตินะคะของของมีอยู่ตามธรรมชาติ อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะต้นต้นโพหรือว่าบ้านสมองเอิ้นต้นไฮเด้อค่ะ ต้นไฮขึ้น โอบกับต้นอันนี้ค่ะ <laughs> พุ่นน่ะต้นแคอีหลีอยู่เทิงๆพุ่นน่ะค่ะเป็นต้น นี่ต้นโพโอบ ใส่ใส่ถุงอันนี้ไปถุงผ้าค่ะ นี่ ถุงผ้า เก็บไปก็กินกับอันนั้นเด้อพี่น้องกินกับป่นปลาหรือว่า ป่น ป่นอันสับปลาแดกนะคะสับปลาแดกแล้วก็ฝักบักม่วงใส่น้ำค่ะ สับบักม่วงใส่น้ำ ให้มันออกเปรี้ยวๆให้มันออกส้มๆ บ่ทันได้เริ่มล้นหลายดอกค่ะกำลังเป็นช่วงต้นฤดูอยู่ค่ะ หลังจากนี้ละจะล้นหลายแฮงล้นขาวอากลากเต็มต้นเลยค่ะ พี่บินนะเจ็บไหมจากหันนะเจ็บไหม กำลังล้นค่ะ คุณนะ หางมดแดงไข่บ่นะ เก็บมา เก็บมานี่ เก็บมาจากหันละ ดอกแค่หอมหอมตัวค่ะ เอาใส่นี่เลย
ค้างอยู่เต็มต้นมันยังบ่
เดี๋ยวมันค้างค่ะ ค้างต้นไม้ มีมดแดงน้ำค่ะ คุณน่ะ ปาดมดแดงออกก่อนค่ะ มดแดงกัดจิบ
ทางแบบทางฝุ่นเต็ม
ไปไปอีกต้นหนึ่งบัดนี้ ไปย่างอีกต้นหนึ่ง กำลังเริ่มสีล้น น้ำมาแล้วตีนี่ ต้นนี้ตัวดอกใหญ่กว่ามั่วเนาะเนี่ยต้นนี้ดอกใหญ่ๆขาวอากลากเลย โอ้ยเจ็บเด้อพี่บิน ขาวอากลากเลย กำลังเริ่มล้นหลายแล้ว อืม นี่ ล่นโอ้ หมดหมดแดงหลายเถอะปะ เอามาใส่ ต้นนี้ดอกใหญ่ ดอกหนาดอกอ้วน พาดฟังนี่ล้นหลายแต่ว่าขาว ขาวแล้วเนี่ย ต้นนนขาวขาว ดอกหนาดอกอ้วนดอกใหญ่ค่ะ หมดแดงหลายหลายขยับออก ต้นนี้ก็ลักษณะเดียวกันกับ ต้นพุ่นแล้วพี่น้องพุ่นนะ ต้นนั้นนั่นมีต้นนั้นต้นไห้ขึ้นน้ำค่ะ ต้นนี้ก็ต้นไห้ขึ้นน้ำค่ะ ขึ้นโอบกับต้นนั้นดอกแค้นะคะ ลนกำลังลนเบิกมันหัน ลนใหม่ๆ มนมาเก็บซอยแม่ที่ลูก หื น้ำตาลมาเก็บ หูเลี้ยงบ่ฮะหูเลี้ยงบ่น่ะ เหยียบเหยียบดอกแค่นี้น่ะ อืม ใส่เลย มดแดงหลายเถอะป่ะ มดไฟขึ้นแขนเสีย อืม เริ่มล้นหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ล้นหลายกว่านี้อีก นี่ค่ะดอกแค้มีมดแดงน้ำค่ะ กองไว้ก่อน เอามาใส่เลย ล้นแบะลงมาอีกแล้วค่ะ ล้มมามันก็ล้นเลยเนาะ อืมถุงผ้าถุงผ้าใส่ดอกแคค่ะหลายเติบอยู่ได้อพี่น้องนี่ หลายเติบอยู่ค่ะ อ๋อนี่ใส่อีกค่ะ นี่ค่ะเป็นเป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์เด้อค่ะดอกไม้ตามฤดูกาลเด้อค่ะ ดอกไม้ตามฤดูกาล มีประโยชน์ นี่ค่ะ เก็บดอกแคนา นี่ เป็นของป่าของแท้ธรรมชาติเลยเด้อค่ะ บ่ได้ เสริมเติมแต่งอีหยังเด้อค่ะเกิดเองตามธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้ปลูกบ่ได้อีหยังทั้งสิ้นเลยค่ะ นี่นี่ละวิถีชีวิตบ้านๆค่ะ ชีวิตบ้านนา ไปบัดนี้ เฮ็ดหยังต้อยเอาอีกดิมันมันค้างต้นไม้พี่น้องก็เลยต้อยเอา มดแดงหลายหลายด้วยนะคะมดแดงกับต้นไฮเนี่ยหรือว่าต้นไทรนะคะมดแดงหลายค่ะ แต่ว่ามีตะหังหน่อยๆค่ะ มาพอแล้วล่ะ เริ่มเป็นดอกดกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเม็ดมันไปกาไปอยุดอกให้เม็ดมันแก่ก่อน อันนี้อันนี้หน่วยเก่าเพิ่น มีเม็ดบ่บุในพี่น้องเดี๋ยวมันก่อนเด้อ เออมีอยู่แหละมีอยู่เด้เอาเอาไป วานไว้กับฟังสาก่อนพี่น้อง อืม คุณนะว่าเป็นหน่วยว่าเป็นหน่วยอันสันๆเด้อค่ะหน่วยยาวๆคุณนะค่ะ นะ ยาวเป็นเมตรหนึ่งคุณทำมั้งค่ะ หน่วยยาวอีหลีค่ะ ยาวเป็นเมตรคุณนะคะ คุณนะ หน่วยดอกแคเด้อค่ะ หน่วยดอกแคนา ยาวเป็นเมตรคุณนะคะ ดึงอีกก้อนหน่วยหนึ่ง ดึงถึงบ่เนาะ ถึงอยู่พี่น้องโอ้ เอาพันธุ์ต้นนี้ละพันธุ์ดอกหนาดอกอันดอกใหญ่ดี เอาไปเป็นแนวไว้ โอ้ อึ ได้อีหลีค่ะ ไปได้สองหน่วยก็พอเดี๋ยวค่อยมาหาเอาไหม ไปหามอเตอร์ไซค์ น้ำตาลมากระทอมเร็ว มวน มากระทอมแล้วลูก เป็นนั้นอย่างนี้มันมา มดแดงกัดเด้ มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มเด้อค่ะเป็น คือฝนสิตกค่ะ ฟังเบิ่งแต่ตอนบ่ายๆมันสิตกให้บ่มื้อนี้มื้อวานนี่ทำท่าแล้วค่ะแต่ก็บ่ตกมื้อนี้ล่ะสิตกมาสาวหม่องคิดว่า เฮ้ยถึงรถแล้วค่ะไปบัดนี้ เฮาก็ได้ดอกแคเฮาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คลิปนี้สาวหม่องก็ปิดคลิปไปกับ ถุงดอกแคนี่ละเด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ ฟ้าครึ้มสำบายดีอยู่พี่น้อง อากาศบ่ร้อนค่ะ